สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเช้า เช้าวัน พุธ ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลับมาพบปะกับบากองพนมไพรอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาติดตาม การเจริญเติบโตของต้นกล้า อา อายุ หนึ่งเดือนเกือบหนึ่งเดือนนะพี่น้อง หลังจากที่ ผู้เฒ่าเราเมื่อวานกล้าให้ กะ บ่น่าจะเกินสิ้นเดือนละครับพี่น้อง น่าจะได้ดำเนินการ ถอนกล้า มาปักดำบริเวณไฮหน้าซีไร ของบ่าวกล่องพนมไพร ที่เห็น ที่อยู่ในแปลงหน้าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ อันสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังบัดนี้ดิ หลังจากที่สายฝนโปรยปลายไป ช่วงเดือนพฤษภาที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ย นะครับ มิถุนาฝนหายไป เมื่อกี้นี่บ่าวกองพนมไพร นี่ครับ ไหหน้าหดนี่น้ำฟิ่งฟิ่งฟิ่งวะนี่ บัดนี้มันก็เฮ็ดให้ ลูกออดหรือว่าหวกเนาะหลายกบหลาย มาตอนนี้ ฝนทิ้งช่วงไปแล้วมิถุนาพี่น้อง กบน้อย กำลังเกิด หลายหลายบัดนี้พี่น้องว่ามันเขาตกแตกภาษา ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ว่ามันเขาตอกแตก ยังมาเล่นโคกน้องหน้าน้ำยังมาเบิ่งตะกาน้ำ ยามกลางคืนว่ามันพี่น้อง <laughs> ยามกลางคืนมาว่ามันโอ้ยว่าเป็นไฟผีเป่า จนจนอยู่ในห้องห้องหน้า เมื่อคืนบ่าวกล่องพนมไพรก็มาจอบเบิ่ง มาจอบไล่มาจอบ คล้ายๆว่าจะอนุรักษ์ไว้แหละครับอนุรักษ์ไว้ อ่าอนุรักษ์ไว้ให้พี่ ให้เจ้าของให้ลูกให้หลาน อ่าได้ใช้ประโยชน์จากกบ ปลา อาญานเพิ่นมาลวงน้ำเนาะยานเพิ่นมาลวงหม่องนี้ ก็เลยอนุรักษ์ไว้ เมื่อคืนว่ามันผีเป่า <laughs> จนจนอยู่ไฟ ก็เลยมาจอบเบิ่งนะครับเดี๋ยวมื้อแลงสิเอาบรรยากาศ เอาบรรยากาศการ มาจอบอีกเบิ่งแต่ว่าสิพาพี่น้องมา เอาบรรยากาศ การไต่กบ มาจอบเบิ่งเพิ่นไต่กบนำ เอาบรรยากาศการไต่กบมาสู่เบิ่ง สู่พี่น้องนำแต่ว่านั่นให้นี่ครับนี่เขามาจอบ เขามาเขามาจับเมื่อคืนนี่มันเป็นมันเป็นตะจับเพราะว่า มันมีขี้ห้อยขี้ตมแล้วก็มันมี กบน้อยมันหลาย บัดนี้เพิ่นว่ายามมื้อคืนกบมัน มันขุ่น มันบ่ดิ้นเนาะครับนะ มันบ่มันบ่โดด เพิ่นก็เลยว่า มาหาเลาะแถวนี้ล่ะเมื่อคืนก็มาจอบก็มา จาดเคินบ้านเคินบ้านบ้านเฮาเอิ้นจาด สองสามคนมาเลาะแถวนี้ ก็คุ้มควงนี่ล่ะก็ฮู้จักโตอยู่แต่ว่า ก็บอกยากยากพี่น้อง บอกยาก ก็เลยว่าเดี๋ยวมื้อแลง พี่น้องที่เขามาเบิ่งฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวกองจะพามาเบิ่งบรรยากาศการไต่กบนี่ไต่แล้วเราก็จะเอามาลงบ่อนี่ครับนี่ อันนั้นอย่าอย่าไปเบิ่งมันเด้อนั่นมันพัง น้ำกัด น้ำมันเตะ ทรายนะครับนะทรายมันเป็นดินทราย บัดนี้เวลาน้ำไหลมันก็ เตะคู่ลงไปขาด เฮ็ดให้กำแพง ตัวนั้นพัง นะครับ เอ่อกระเบื้อง กระเบื้องพัง พูด เว้นเสียงผู้ใดดิเสียงพ่อใหญ่ มาลามงัว บอกยากยากพี่น้องผู้เฒ่า อันบอกว่าอันให้ขายให้ขายงัวมันหลายมันเป็นภาระหกสิบเจ็ดปีแล้ว ให้เว้าพื้นพ่อจักบาท <laughs> มันสิบาปปะ บอกว่ามันเป็นภาระนะครับก็ให้ขายก็บ่ขาย เบิ่ง แปลงนา ผักบุ้งแก้วของบ่าวก้องพนมไพรก็ รอน้ำอย่างเดียวครับ ก็สวยงามดีนะครับ ไม่มี บ่ตายดอก นะครับ งามดี ผักบุ้งแก้ว ก็หลากลอยหลากเลื่อยไปแล้ว แต่ว่าบ่ทันเอาฝุ่นมาใส่เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าพี่น้อง มื้อหน้ายังจะเอาฝุ่นมาใส่นี่ ประมาณสองสามงานนี่แหละครับ เฮ็ดหยังก็ได้ปลูกผักไผ่ก็ได้ ปลูกผักบุ้งแก้วก็ได้ เนาะน้ำเขาก็มี เอาเดี๋ยวลองเบิ่งจักตั้งเบิ่งครับว่าจะเป็นจังได ก็แม่นเฮ็ดกินก็ได้ได้ข้าวอยู่ ปีบางหันได้ข้าวอยู่จักสอบอะ สี่ห้าสอบนี่ล่ะ วัดเบิ่งแล้วมันได้ร้อยยี่สิบห้าโล บ่ บ่อปูบ่อกบ สังเกตเบิ่ง น้ำก็สิซัดเตะเข้าไป ดินทรายแต่ก่อนนี่ เอ่อแต่ก่อนนี่ยังมี ตะลิ่งอยู่เดะครับ น้ำเตะเข้าไปกัด เฮ็ดจั่งใดได้ ก็ว่ากันไปเดี๋ยวจะลองหาวิธีการเอาหญ้าแฝก มาปลูกเบิ่งเนาะพี่น้อง เอาเช้านี้ก็เลยพาพี่น้องมาติดตาม ตะกร้า นำเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกก็ตกแบบ ดินลายพี่น้อง ตกแบบดินลาย ตะเล็บตน กบส่วนกบตัวใดที่เพิ่น ฉลาดแน่เพิ่นก็ลงมาอยู่พี่ละ พอมีป้ายปักไว้อยู่ นะครับ ห้ามจับสัตว์ทุกชนิดเพิ่นอ่านออกเพิ่นก็สิบ่มาหรอกติ เนื่องจากเป็นเขตอภัยทานเพิ่นว่าไปว่าไปเมื่อคืน ห้องใส่เพิ่นอยู่เมื่อคืนนี้นะครับ อ่ะสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมเด้อนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่หรือว่า เอฟ ซี เก่า กะ ฝากกดติดตามไว้มื้อแลง บ่าวก้องจะพามา ไต่กบ เอาบรรยากาศการไต่กบหน่อยมา ไต่กะสิไต่ไปลงไว้บ่อ นั่นละ นะครับ กากงามมาลองกองแกงแต่ว่าก็ถือว่า ร้อยละเก้าสิบ นะครับงาม หม่องใดที่เป็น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 น้ำขังหม่องหันก็ น้ำมันมันขึ้นบ่ได้เนาะมันก็บ่บ่ขึ้น มันก็บ่งามแต่ว่าร้อยละเก้าสิบ ผ่านอยู่นะครับสำหรับการหว่านกล้า เอามาแรงยังมาติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับกับบรรยากาศการไต่กบกับบ่าวก้องพนมไพร เดี๋ยวพามาเบิง นะครับสำหรับมื้อนี้ เสร็จภารกิจการเลาะแล้ว เข้าไป ในบ้านก่อนครับ แต่สิแล่นนำบันไดพี่น้องเฮ็ดไป ตามหัวใจสั่งมาครับ สำหรับเสาร์นี้ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ